สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กันในแมป YouTube แซ่บยูโรเตอร์นั่นเองยูฮูดึมดึมยู ส่วนก็เป็น อี พี สองนะครับแล้วก็จะเป็นนักยูทูบเบอร์ ก็สร้างบ้านใหม่เลยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับ มันนี่คือบ้านเรา อยู่หลังแทบหลังสุดอะ งาว เป็นน้องฝึกงานก็จะมาทำตรงนี้กันเนาะ ใช่น้องฝึกงานก็จะ มาทำงานเก็บงาน เราก็จะมาเริ่มสร้างกันเลย เริ่มเลยนะครับ อย่างแรกที่เราจะสร้าง หามาก่อนเลยอย่างแรกเนี่ยมันต้องมีเก้าอี้ครับเล่นเกมไม่ได้ มา ต่อไป ก็สร้างของอะไรพวกนี้นะครับ ของมันจะไม่พอผมต้องไปซื้อของให้เพิ่มอีกแล้วนะ โอ้ผมจะซื้อของมาเยอะไปทำไมนะครับ ผมไม่รู้จะซื้อของมาเยอะทำไม ผมซื้ออันที่ไม่ได้ใช้ด้วย อีกต้องมีกล้องนะครับ อืมประชาชน ต้องบ้าง มาแล้วก็มา สร้างกันต่อนะครับเมื่อกี้เกมค้าง แบบนี้ผม มันค้างมันชอบค้างทุกๆหนึ่งนาทีอ่ะ เออจริงๆ เราจะวางแผนแบบใหม่นะครับ โอเค มันก็หมดแล้วด้วยไปซื้อใหม่นะครับ ก็มา อืม ก็มาสร้างต่อเลยนะครับ สร้างเก็บมาหน่อยนิดนึง ก็สร้างเก้าอี้สีขาว โอเคก็เป็นห้องนะครับ ผมเสียงแหบนะเพราะ ผม ไม่สบาย ยังไงผมวางไม่ได้ เอา อืม เรามาสร้างกันต่อนะครับ สร้างไปเลย ไปหาซื้อของมาเพิ่มก่อนนะครับ ซื้อของมาเพิ่มกัน โอเคเรามาถึงร้านแล้ว แล้วก็สิ่งเราจะซื้อนะครับก็คือไอ้ ไอ้นะ ต้นไม้ครับ นี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกซื้อไปหกอันนะครับ เก้าสิบสองบาทซื้อไปเลย นะ เพชรสองหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบเก้าผมไปดูเอกเพื่อนมาจนได้นี้นะครับ ไปกลับบ้าน กับสตูดิโอนะครับไม่ใช่บ้าน เราจะเราไม่ได้สร้างบ้านเราจะทำบ้านกลายเป็นสตูดิโอนะครับ ไม่รู้มันจะพอหรือเปล่าเลย เพราะพื้นที่ผมไม่ได้เยอะนะครับ ไม่ได้เยอะอะไรเลย โอ้ยไม่ใช่นี่คือ วี ซี โอ เราผิดเราผิด นี่สีฟ้า เจ้าเดิม ส่งยังแบด แซดยังบ่อย เออ ถ้าฝั่งนี้สร้างไม่ได้ทุกคน มันจำกัดเหรอหรือว่าอะไร เนี่ยฝั่งเธอหน้าทำไมมันสร้างไม่ได้ งง แบบนี้มันชอบบั๊กนะทุกคน บั๊กบ่อยสุดแบบนี้แหละ อ๋อเนี่ย บั๊กอีกแล้ว แต่ก็ โอเค ห้องนี้ก็จะแคบนะครับ คือทางเข้าตรงนี้ผมว่าไม่สะดวก เอา เข้าใหม่ดีกว่าเยอะ นี่นะคะตรงนี้ ไม่ผมสร้างไม่ได้แล้วอ่ะ โอ้นี่สร้างได้แล้ว อ๋อผมรู้ปัญหา บริษัทเลี้ยงของผมเนี่ยมันก็เลยสร้างไม่ได้ เอา โอเค จบ ห้องมันแคบจัง ทำงานได้ไหมเนี่ย นี่อะไรอ่ะเขามี texture อะไรใหม่ ลองดูสิ คืออะไรอ่ะ มันเป็น โอ้โห โบใหม่ ไม่ ทนไปเนาะ มันเป็นฝ่ายพูดนะครับ ฝ่ายพูดหรือฝ่ายอัดของอะไรพวกนี้ นะครับ และฝั่งพวกนี้ก็จะเป็นพนักงานตัดต่อนะครับ เรียงไปเลย สาม ก็สี่ นี่ ที่ของ ซี อี โอ ไม่มีเลยอ่ะ ผมขอเป็น ของ ซี อี โอ หันหน้าออกครับ ห้องอัดเสียง มีเสียงแทรกอะไรพวกนี้ก็จะมาอัดเพิ่มเติมนะครับแล้วก็ต้อง อย่างแรกเลยก็ต้องมีโฟมนะครับโฟม หลายคนอาจจะไม่เคยเห็น นะครับ โฟมที่กันเสียงนะครับ ให้เสียงรอดออกไปข้างนอกได้ คงมันสร้างนะเพราะ เป็นเอาไว้ห้องอัดเสียงสำหรับเสียงแทรก เอาห้องนี้ด้วย โอ้ยังยัง กดผิดอีกแล้ว โอเค มาสร้างเก้าอี้ก่อน เก้าอี้ผมก็จะดีกว่านะครับ เก้าอี้ผมนั่งตรงนี้ เก้าอี้ประธานสภา ก็มาสร้างไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงอันสุดท้ายเก้าอี้เขียว ก็ปิดไฟล่ะ แต่ผมมีอะไรมาใหม่ด้วยนะครับ ก็คือไอ้นี่เลย ที่เปิดปิดไฟกับไอ้ที่ อันนั้นไฟอ่ะเขาเรียกว่าอะไรผมจำไม่ได้ มาก็สร้างเลยครับ ห้องเราจะให้แบบ สีสวยๆไปเลย ห้องสีแดง ไม่ต้องเข้มมากนะครับ ผมอยากได้สีมิ้นมิ้นท์อ่ะ เออมันสามารถเลือกได้ครับทุกคน ดีมาก บักสะดอยนะครับ อยากได้มันสร้างลงมา เอาอะไรเนี่ย สร้างแค่นี้แล้วกันไม่ต้องสร้างเยอะหรอก สีเขียวมิ้นมิ้นน่ะ เราปิดไฟน่าจะสวยนะครับ ลองปิดไฟสิ อืม มาที่ปิดไฟ ปิด ตื่มอุ้ย สีสวยนะเนี่ย ว่าบอดได้ สีสวยอยู่เด้อพี่น้อง พูดสำเนียงพอได้ มาครับ มาสร้างกันต่อเลย เข็นโคกขึ้นภูเขานะครับ อะไรอะ มันมืดมันน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ฝั่งนู้นอะ ให้เป็นไฟนี้หมดเลย ไม่ต้องใช้ไฟอันนั้นแหละครับ ให้มันสวยไม่ใช่บ้าน แต่เป็นสตูดิโอ สำหรับงาน มีไฟอะ ไปจะไปกา เข้าไปซอยนั่น โอ้ยมันมันแคบอะทุกคน ผมสร้างสตูดิโออะไรของผมเนี่ย สร้างไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะเสร็จ เดี๋ยวผมเอาตัดเสร็จไม่เลยแล้วกัน อ้าว อ้าว ไฟหมดซะงั้นน่ะ ผมไปซื้อไม้ไฟก่อนทุกคน ไปไปที่ ที่เฟอร์นิเจอร์เฮ้ยเราต้องซื้อเกียร์เราต้องนับก่อน สามนาทีต่อมา ไฟสตูดิโอแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะแค่เราจะก็จะปูพื้นเป็นสีไม้แบบนี้เลย นะ ปูไป ไปเรื่อยๆ ปูเองไม่มีใครมาปูให้ นะ ไปเลย สวยนะเนี่ย สีสวยแต่มันเข้มไปหน่อย ใช่มันเข้มไปหน่อยทุกคน มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆเลยนะครับ สร้างไปเลย เอา เอาไปทาพื้นมันไม่ได้เอาไปทาผนังผมจะไปทาผนังทำไม งง เรื่อยๆทำเรื่อยๆ ฝาผนังตรงนี้เราก็จะทำเป็นชื่อของผมนะ P A T เพชร มันแพท มันจะสวยนะครับ ห้องแคบไม่รู้คนงานเขาจะหรือเด็กเอ้ยพูดผิดไม่รู้เด็กคนงานเขาจะชอบหรือเปล่านะ แคบแคบแบบนี้ บายบือสะดือโบเลยเรามีแอร์ธรรมชาตินะเพราะไม่มีแอร์ให้เลย สบายบือสะดือโบ เดี๋ยวเรามาปูพื้นต่อ ครับ ตอนนี้มันปูพื้นไม่ได้เพราะอะไรไม่รู้ ก็ สร้างไปเรื่อยๆนี่ สร้างไปจะหมดแล้วเนี่ย จะหมดแล้ว หมดแล้ว เป็นทาสีผนังนะ พื้นแบบลวดลายเลย สไตล์หินดำกัน เนี่ยผมไม่ชอบมันก็ไม่ชอบอ่ะ เราได้สีแบบที่โรงแรมเขาใช้กันเยอะ แบบโรงแรมอ่ะ เราได้สีแบบนั้นแหละผนัง อันนี้ได้หรือเปล่า ไม่ได้เข้มเกิน เนี่ยผมชอบแบบนี้ เอาโฟมเป็นสีขาวด้วยนะครับ เต็ม เออเนี่ยสีแบบนี้ผมชอบสวยเข้าธีม โอเคมาต่อ นะครับแล้วก็ สร้างต่อเลยสีสวยอ่ะ สีเหมือนโรงแรม ไปเรื่อยๆ ไม่รู้ผมเอามาทาสีผนังทำไมอ่ะ ไม่ทาพื้นนะผมเอามาทาผนัง อืม กับตัวเองมาก อืมสีสวยแบบนี้แหละ คือเหมือนโรงแรมนะครับ โรงแรมหรูแล้วนี้ มาก็จะสีไข่กันผมเจอสีดำ มันสวย มา เออลืมในห้องนี้เออมา ตรงนี้ด้วย ใครเอาโฟมมาไว้ตรงนี้เนี่ยผม ผมมาติดโฟมมั่วซั่วอีกแล้ว มา สร้างปลายสร้างปลาย เอออุ้ย เริ่มสวยแล้วนะครับเนี่ย ผมก็จะทัด ไปเรื่อยๆ แต่หลังคาผมจะไม่ต้องโอ้ย ผมเผลอไปทาสีหลังคาอีกแล้ว สีหลังคาไม่รู้จะเป็นสีอะไรดีอะ สีแบบสีรุ้งไม่สวยเพราะมันไม่เข้าธีมเนาะ ธีมดำ แน่ผมไม่ทาทับอีกแล้ว งมงง งม งงงงมากมากงงที่ในโลกของตัวเอง ทาพื้นทำไม มีพื้นอะไรอยู่ไหม เดี๋ยวสร้างไปเรื่อยๆ ผมเผลอชอบเผลอไปทาบนเพดาน ฝั่งห้องนี้ก็ ต้องทำให้สวยๆเลย เขาจะได้คลายเครียดนะครับมี เอิ่มมีอันนั้นนะครับมีต้นไม้เอาไว้ให้เขาคลายเครียดนะครับให้คนงานคลายเครียด ให้เด็กฝึกงานเขาคลายเครียด บริษัท อี เอส หนึ่งสองสามสาม จำกัดมหาชน ยินดีต้อนรับจ้ะ พนักงานไม่มาสักคนเลยยังไม่ได้สมัครเลยจ้ะ พนักงานกลับบ้านอยู่เพราะเราพัฒนาสตูดิโอใหม่อยู่แล้วผมไปสร้างทำไม ผมสร้างทับอีกแล้ว โอเคแล้วก็จะมาสร้าง ชื่อเลยครับเพชร ด้วยสีของผนังแล้วก็จะเป็นสีแดง นะครับผม สีแดงลาวาแมกมา พี เอส อี ที โอเค ก็มาเริ่มนะครับ สวย P H E แล้วก็ต่อไปก็ T นะครับ T มาต่อกันเลย เอ้า ไม่ไม่ไม่เปลี่ยนสีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลาวา มันเป็นสีดำอ่ะทุกคน โอเค ก็เสร็จสิ้นรอให้พนักงานมานะ เช้าแล้วแล้วก็พนักงานมาแล้วนะครับ นี่คนแรกมาแล้วสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับเอานี่ศัตรูใหม่เหรอครับใช่ศัตรูใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ คุณต้องมานั่งตรงนี้ คุณได้รับเป็นฝ่าย ทำหน้าปกและตัดต่อ คุณก็เหมือนกัน คุณก็เหมือนกัน ส่วนคุณไม่หน้าที่ พูดแล้วก็ พูดคือแทรกแล้วก็ ตัดต่อบางส่วน คนนี้ก็เป็นฝ่าย แผนกตัดสินว่าคลิปดีหรือไม่ดี มาคนนี้ก็จะเป็น ผู้จัดการของผม มานั่งตรงนี้เลยโอเค แล้วผมมานั่งตรงนี้ ก็ เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ อันนั้นนะครับ การสร้าง สตูดิโอของใหม่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ปิดไฟมันจะ สวยนะครับ ไฟนี้ สีฟ้าแต่ผมเปลี่ยนสี นี้ เอาเขียวออกหน่อยหน่อย นี่เอาส้มๆนะ เออมีส้มๆแบบ แดงเข้มส้มส้มเข้มเลยนะครับ เฮ้ยไม่เอา เดี๋ยวพนักงานแสบตาเราลาออกหมด ไม่เอา เอาเหลืองมาหน่อยนิดนึง ผมเอา ผมเนี่ยที่ผมจะเอาก็คือ โอ้ สีม่วงๆแบบนี้แหละผมชอบ อุ้ย โอเคไฟสีม่วง สุดสลัวสลัวจะมืดนะ ถ้าเปิดไฟเนี่ย เป็นคำว่าเพชรได้อย่างชัดเจนนะครับเพชรอีทีนะครับ นี่ ดูสวยงามมาก สำหรับวันนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ โอเค พอไว้แค่นี้ก่อน ผมและ ผู้ แต่ฝึกงานทั้งหลายก็ขอ บ๊ายบาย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 เดี๋ยวพรุ่งนี้ไหมไม่ไม่ลงคลิปแล้ว จะมาลงพรุ่งนี้บ๊ายบาย ดุม